ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้หมอลำเดชาน้อยพาหมอลำศิริพรกินข้าวอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ อีกแล้วครับ ตำบักหุ่งครับ นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวหมอลำเดชาน้อยจะให้เบิ่งน้องพลอยกับพ่อน้องพลอย อันน้องพลอยก็วนไก่พี่น้อง น้องพลอยก็วนไก่ นี่ครับพี่น้องครับ ตำส้มมาเด้อพี่น้องเด้อ ตำส้มปิ้งไก่ปิ้งหมูของน้องใบเฟิร์น สำหรับปิ้งไก่ก็ของน้องปลากับน้องพลอย นี่ครับพี่น้องครับ หยมแล้ว หมอลำศิริพรหยมแล้ว
ลูกไม่เอา
หยมละครับ เรียบร้อยแล้ว มา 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 พี่น้อง มากินข้าวกับหมอลำเดชาน้อยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเลิฟๆ ให้หมอลำเดชาน้อย พอได้มีกำลังใจสร้างคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีกับน้องพลอยครับ วันนี้กำลังจ้องมองไก่ครับ